สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะและตอนนี้ทุกท่านอยู่กับไอแลนด์ทัทิชาค่ะสำหรับไอเองก็จะมีข่าวนะคะที่จะมาอัปเดตให้ทุกท่านค่ะได้ทันกระแสทันโลกนะคะแล้วก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้อย่างปลอดภัยด้วยสำหรับข่าวนี้นะคะไม่พูดถึงคงไม่ได้กับหุ้น IPO น้องใหม่ล่าสุดอย่างติดล้อค่ะเป็นที่ฮือฮาค่ะเมื่อติดล้อนะคะเข้ามาทำการซื้อขายนะคะเปิดให้นักลงทุนรายย่อยได้ซื้อกันนะคะเขาก็เปิดขายแบบ small lot first นะคะเช่นเดียวกับหุ้น OR ที่ทำมาได้ดีมากๆเลยนะคะเราก็ได้กำไรกันไปแบบเยอะแยะเลยและนักลงทุนเองก็มีความคาดหวังนะคะว่าเขาจะทำผลกำไรได้ดีเหมือนกับหุ้นในกลุ่มเดียวกันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นหุ้นสวัสด์นะคะแล้วก็หุ้น MTC แต่ทีนี้นะคะทุกท่านค่ะเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลในเรื่องของการวิเคราะห์ประกอบการตัดสินใจนะคะอาจารย์พืชเขาก็ได้ลงคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เนาะและสำหรับท่านไหนที่อยากจะจองนะคะเขาก็เปิดจองมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 เมษายนนะคะแล้วก็จะต่อเนื่องไปถึงวันที่ 26 เมษายน 64 นี้ค่ะและก็จะทำการจัดสรรนะคะให้กับนักลงทุนค่ะในวันที่ 28 เมษายนและก็จะมีการเปิดเทรดในวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะวันที่เขาจะเปิดเทรดเนี่ยแหละค่ะที่น่าสนใจเพราะว่าโบรกเกอร์นะคะมองว่าหุ้นตัวนี้นะคะจะถูกนำเข้าเซ็ต50ทันทีเบียดให้หุ้นตัวอื่นนะคะหลุดออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นหุ้น TOA ค่ะหุ้น BAM นะคะแล้วก็ยังมีหุ้น Com7 VGI และอีกหนึ่งตัวค่ะหุ้น TU นะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้กันเพื่อที่จะเตรียมตัวประกอบการตัดสินใจนะคะในการลงทุนค่ะแล้วก็ถ้าหากใครที่บอกว่าอยากจะได้หุ้นที่ได้ผลประโยชน์จากหุ้นติดล้อแล้วก็คลิปนี้ไอมีคำตอบให้ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะทางโบรกเกอร์ค่ะบริษัทหลักทรัพย์ DBC Vickers ประเทศไทยนะคะก็ได้มีการระบุว่าหุ้นบริษัทเงินติดล้อจำกัดหรือติดล้อนะคะเตรียมเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็จะมีการเปิดเทรดในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ค่ะซึ่งเขามองว่าอาจจะมีผลกระทบชิ่งไปยัง Fast Track Set 50 นะคะนั่นก็คือเมื่อไหร่ที่หุ้นติดล้อมีการเข้าเทรดนะคะอาจจะส่งผลให้หลักทรัพย์ที่มี Market Cap น้อยหลุดออกไปค่ะเหมือนกับคราวที่ OR เข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะคะก็จะมีหุ้น TTW แล้วก็ TKN ค่ะที่หลุดออกไปนะคะสำหรับ Candidate ตอนนี้นะคะที่ยังเหลืออยู่ค่ะก็จะมีหุ้น TOA BAM Com7 VGI แล้วก็ TU ที่อาจจะมีแรงขายหรือว่า selling pressure ขึ้นในช่วงเวลานั้นนะคะทั้งนี้เองค่ะก็ยังมีกองทุนที่เป็นประเภท passive ซึ่งเขาก็มีนโยบายในการลงทุนในเซ็ต50นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเขาก็จำเป็นที่จะต้องขายหุ้นที่หลุดออกไปนะคะแล้วก็นำหุ้นติดล้อเข้ามาแทนแต่เรื่องนี้ค่ะ ทางโบรกเกอร์เองนะคะก็มองว่าไม่ได้เกี่ยวกับพื้นฐานแต่อย่างไรนะคะเพราะว่าในอดีตเนี่ยก็ยังมีหุ้นบางตัวค่ะที่ มีการหลุดออกจากเซ็ต50นะคะแต่เขาก็สามารถที่จะฟื้นทำกำไรขึ้นมาได้ค่ะแน่นอนเลยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยราคาหุ้นก็มักจะเป็นไปตามปัจจัยพื้นฐานที่ดีเฉพาะตัวของหุ้นแต่ละตัวอยู่แล้วนั่นเองค่ะ และถ้าเราพูดถึงหุ้นที่ในอดีตนะคะเคยมีการหลุดออกจากเซ็ต50นะคะก็มีบางตัวค่ะที่เขาราคาปรับตัวลงแรงในช่วงที่หลุดแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะฟื้นทำกำไรได้อย่างโดดเด่นเนื่องจากว่าตัวพื้นฐานหุ้นของเขาดีอยู่แล้วนะคะงบการเงินอะไรก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างหุ้น KKP เป็นต้นค่ะ อีกทั้งทางโบรกเกอร์นะคะก็ยังได้คาดการณ์ค่ะว่าในขณะที่หุ้นติดล้อยังไม่ได้ทำการเทรดซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อาจจะมีการเก็งกำไรในหุ้น MTC แล้วก็หุ้นสวัสด์นะคะเนื่องจากว่าเป็นจิตวิทยาเชิงบวกค่ะธุรกิจเขาคล้ายคลึงกันนะคะก็อาจจะมีนักลงทุนที่ซื้อเพื่อทดแทนกันนะคะแต่ว่าถ้าหากเมื่อไหร่ที่หุ้นติดล้อค่ะเข้ามาทำการเทรดซื้อขายแล้วก็เขามองว่าอาจจะเป็นหนังคนละม้วนเลยก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทดแทนกันได้นะคะแล้วก็ยังมีข้อดีของติดล้ออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือสดใหม่มากกว่านะคะแล้วเขาก็ยังมีปัจจัยพื้นฐานที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆนะคะกับหุ้นส่วนของเขาค่ะนั่นก็คือหุ้นเบนะคะที่เป็นหุ้นแม่อยู่นะคะแล้วเขาก็เป็นแบ็คให้อยู่ด้วยนะคะและตรงนี้นะคะเราก็ต้องมาจับตามองกันอีกหนึ่งครั้งนะคะในช่วงเวลาของการเปิดเทรดนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้ค่ะทั้งติดล้อ MTC แล้วก็สวัสด์ด้วยนะคะทางโบรกเกอร์เองค่ะเขาก็ได้มีราคาเป้าหมายนะคะหรือว่าราคาพื้นฐานมาให้กับทุกท่านด้วยค่ะอย่าง MTC ราคาพื้นฐานจะอยู่ที่ 85 บาทส่วนสวัสด์นะคะราคาพื้นฐานค่ะจะอยู่ที่ 98 บาทค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะที่ไอได้นำมาให้กับทุกท่านค่ะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะแล้วก็เตรียมตัวกันไว้ก่อนที่หุ้นติดล้อจะเข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะซื้อหุ้นตัวนี้คุณสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูวิธีการซื้อขายได้นะคะกับคลิปของน้องหุ้นเดี๋ยวก็จะมีลิงก์ให้ทุกท่านดูอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยหรือท่านไหนนะคะที่อยากจะสนับสนุนค่ะทางช่อง Money Hero ของเรานะคะก็มีบัญชีโดเนทแล้วทุกท่านสามารถที่จะอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Hero ด้วยค่ะเพื่อให้พวกเรานะคะได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ